สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศ หน้าบ้านนะคะ เอ็ดเอ็ดไหว เราไปดูกับข้าวนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้หนาววันนี้หนาว
ชาวบ้านก็มา
หนาวมากมีของหวานนะครับ
จับจ่ายซื้อสินค้านะคะ ซื้ออะไรคะคุณป้า
เอ่อ
ซื้อกุ้งค่ะ
มะละมะละ
ซื้อกุ้งซื้อปลาดุกย่างค่
อืมมะละนะครับได้เยอะนะครับ สิบบาทนะ
ข
ะ
นี่สิบบาทโอ้โห
อบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
จ้า
ยังไม่ได้ถ่ายีคลิปนะครับ
ม วันนี้มี ปูนานะคะ นี่ปูนา
อืมปลากระถู
ปูนาก็ไม้ละแปดสิบบาทมันเป็นสองไม้นะคะ
ปลากระถู
โอ้โหไม้ละแปดสิบบาทนะครับ
มีลายเบิ่งดู
แล้วก็มี
สี่สามสี่ห้า
หมกไข่ปลาหมกหน่อไม
ห้าสิบบ่ ปลาทูอีเด้
้ หมกละสิบบาทเองนะคะ
หกสิบห้า
แล้วก็มาดูขนมก็มีหลายอย่างค่ะ
ย่างปลาดุกกับปลาทู
มีวุ้นมะพร้าวแล้วก็
ฝากกดไลค์กดติดตามฝากบอกด้วยนะครับ
อะไรบ้างนี่ เยอะแยะค่ะ มีขนมชั้น
เรามา ย่างปลาย่างอะไรส้มตำ
ข้าวลอดช่องนี่ก็ ถุงละห้าบาทนะคะ นี่ถุงละห้าบาท
มีของนะครับ
พี่สวัสดีหน่อยค่ะ
ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ยน้องคองเสียงคองขาดเนาะชูเอ้ย
อันนี้ก็ผักกาดดอกนะคะ สดสดมากเลยค่ะกำละสิบบาท
ที่เราว่าถูกอันนั้นนะ
เช้าเนี่ยนะครับ
สงสัย เอาเดี๋ยวจะช่วยกับพี่
หนาวหนาว
เอาอะไรจ้ะคุณยายเวิร์น
ถุงเท่าไหร่เห็ดอันนี้
เห็ดเห็ดอันนี้ใช่ไหมถุงละยี่สิบบาทค่ะ
เห็ด
เห็ดบด
เห็ดอันนี้เด้สะ
เห็ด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 ฟางก็ยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ยอดนะครับตลาด น้อยผู้ใหญ่นิ่มนะครับเมื่อวานนี้
ได้จะบอก
แล้วก็มีปิ้งนะคะปิ้งละ
ก็แจกของเด็กๆนะครับเมื่อวานนี้
ปิ้งละสิบบาทนะคะปิ้งตับปิ้ง
เด็กๆก็ประหยัดตังไว้ สักสองสามวันนะครับ
ปิ้งตับไก่
ปีกไก่แล้วก็
ได้นะครับสองสามวัน
ปลาดุกก็ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
ปิ้งปลาดุกไม้ละยี่สิบบาทนะคะ บรรยากาศก็หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้บ้านกกอก
ฉันจะเอาไปแกงไส้ผักหวาน
ต้องฝากคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
แกงใส่ผักหวานหรือคะ
จ้า เอาถุงใสมา
สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้นะครับ
หิวมา นี่
ครับ
ฉันกินคนเดียว
หนาวหนาว
บรรยากาศหน้าบ้าน มีลมค่ะหนาว
นี่สี่สิบบาท
ตอนกลางคืนหนาวมากเลย
อ้าวกระปูนางามไปไหมเขาได้นะเปล
อีปูก็ไม้ละ
เป็ด
ทั้งสองไม้ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
พอซื้อ
แบกเมื่อเลย
ไม่ต้องขุดหรอกค่ะ มันตอนนี้มันแข็งมากดินน่ะ
ดินแข็ง ดินแข็งเลยไปพูดเบื้องละดินแข็ง เลิกหัว
แล้วก็เราก็จะมาฝิงไฟนะคะ ฝิงไฟรอลูกค้า อันนี้ปิ้งปลาดุกปิ้งอยู่ ฝิงไฟคลายความหนาวนะคะ หนาวมาก ชาวบ้านก็เริ่มทยอยมาหากับข้าวแล้วค่ะ อากาศเย็นมากเลย
เอาไปนั่งไหนเอง
คุณช่องอะไรนะคะ
ปลายกกอกครับ ฝากด้วยนะครับ
ค่ะช่วยกดติดตามให้น้องปายกกอกด้วยค่ะ
ครับ คร
วันันี้ซื้ออะไรคะ
บ ซื้อปูนากับ
ปลาดุก
ย่างปลาดุกนะครับ
โอ้
ย่างปลาดุก วันนี้หนาว
ใช่ค่ะหนาวมากเลย
เจ๊
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณด้วย
ครับขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หนาวครับ สิบเอ็ดองศาวันนี้ มีลมด้วย ครับฝากขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ
ช่อง
ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะครับ
และนี่จะบ้า
คะ อันนี้ก็สิบบาทนะคะ ส้ม
เร็ว
ส้มกุ้งค่ะ
สิบบาทสิบบาท
ๆจะไม่ทันจะไม่ทัน
สิบบาท
ให้สะอาด
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
สุกแล้ว